ทำอะไรกันอยู่อะ
ตบตบมันตบกูอีกแล้ว
ทำอะไรกันอยู่อะ
ทำไมรองเท้าแตะพังง่ายจังอะ
ทำอะไรกันอยู่อะ เฮ้ยได้ยินเสียงเลย
ฟาร์มของ
Let's get it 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 has
รองเท้าแตะพังง่ายอะ
อืมมันพังง่ายไหม
มองฟีนฉีดเข้าไป
Let's get it it hot Let's get it it hot
ไม่เห็นมีน้ำไม่เห็นมี อาหารอะไรกินเลย
Let's get it hey
นี่ไงได้เงินละ
สวยเก็บไว้
ที่นี่มันสุลต่านพี่
ที่มันสุลต่าน
ต้องเก็บเงินซื้อ ตู้กดน้ำคือพระเจ้า ที่นี่มันสุลต่านพี่ พี่ต้องเก็บเงินซื้อ ตู้กดน้ำคือพระเจ้า
กูต้นน้ำคือ
เจอแซ่แซ่ดูดีว่ะ เอาไว้เคี่ยนตีไอโม
เอ้ยเอ้ย แรงอีกแรงอีก
แรงอีก แรงอีก
Fast food
ไอไอนี่มันจะเปิดยังไงล่ะเนี่ยไอของไอกล่องเนี่ยอ๋อมันไอนี่เปิดออกมาแล้ว
น้ำมันมันเป็นน้ำมัน ต้องทุบเอาบางทีต้องกดเปิดเอานะ
กาว นี่ไงฟาสต์ฟู้ดต้องมีอาหารแล้วล่ะ
อืม ไอ้น่านกูรู้มึงอยู่ไม่เนียน ปีกเลย มามาพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไหนว่าอาหาร
โอ้เจอแล้วกางเกงยีน
ไหนว่าอาหารโม
สวยสวยครับไม่มีไม่มีไม่เจอละ
ไอ้เหี้ยร้านอาหารที่ไม่มีอาหารโคตรหลอกดาว
คนหลอกดาวใช่ครับ
มันมีซอมบี้ไฟอยู่อะเอาไงดีวะ
ต้องรอจังหวะ
ไม่อาหารอยู่ไหนวะเนี่ย เจออะไรอะ
รู้เลย ถ้ามันให้ เอ็กซ์ พี ง่ายมันจะไม่สนุก รู้แล้ว มีเงินเท่าไหร่กันแล้วเอามารวมซื้อน้ำกันดิ
เฮ้ยมีเบ็ดตกปลาว่ะเจอเบ็ดตกปลา
ชิบหายแล้วนะ
ถ้าเบ็ดตกปลา
ไอ้ตู้กดน้ำอยู่แล้ววะ
ไหนไหนไหนอยู่นะ
I need water.
I need water.
อ่ะบัว ไอ้นี่ดอกบัว อ่ะบัวบัวเออ
I got you.
ตู้น้ำอยู่ไหน
หึ นู่นอะแถวแถวเครื่องไอเนี่ย
I got you in my sight.
ต้องไปทางนู้นอะ แถวนี้ไม่มี
I got you in my sight.
นี่เอาไฟฉายโพกหัวปะ
ก็ใช่
เอาปะ
มีแล้วมีแล้ว
เฮ้ย
อ๋อ
อ้าว พนม ทุกคนหลบไป ผมมีปืน
ขนมขนมไม่ใช่ปืน
คนหลบไป ผมมีปืน
แบง
มึงเอาแซตีซัมบี้หา
<laughs>
โอ้โห ซัมบี้ไฟ ไปก่อนละไปเจอกันนะเพื่อน
บักแบง
ไอ้ตัวน้ำมันอยู่ไหนอ่ะ
ตู้น้ำอยู่ไหน
ไอ้กูจะตาย
ชิบหายละ
มัน อ่าจำไม่ได้เหมือนกันวะมันอยู่แถวไอเนี่ยตร้งถนนน่ะไอตรง
โอ เจ็ด
ซ่อมรถอะ
โอ้ โดนตบ อ้อแมน อ้อแมน ชิบหายละ โอ้โห เกือบตาย โอ้
มาโทษโทษ
Help
โทษโทษ เล่นดัมมี่กันนะ
Help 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 ปืนผมหมดแล้วอะ
เอากระสุนมาเอากระสุนมา
ไอ้กูตายแล้ว
ได้อะ ใช้ได้อะ
อ้าว ไว้ให้ไว้อะไรเดี๋ยวนี้ที่ น้ำมันหายากเว้ยเข้าใจเนี่ยน้ำกูกูกำลังยานี่ไง
เฮ้ย ได้ว่ะ
กูมีขวดหนึ่งว่ะโทษทีพบ
หวย
<laughs> เฮ้ย ไม่ได้คุณไม่ได้
เฮ้ย เมื่อกี้ต้องมาไปสถานีตำรวจ
ไม่รู้เพิ่งเห็นขอโทษ ถ้ากูเห็นกูเอาให้แล้ว ขอโทษครับ
สถานีตำรวจเป็นเมื่อกี้นี้มันมีนี่อยู่
Let's go lady hot เออเนี่ยมันตู้น้ำมันอยู่ตรงนั้นแหละเออ
เมื่อกี้นี้คือเกือบตายอะ เกือบตายจริงจัง
มึงเกือบตายแต่ไอ้ภพตายไปแล้ว ตายในเฮ็ด
ไม่นะพบ
จะเอาน้ำปะ นี่มีนมด้วยลืม
แล้วมึงจะเก็บมึงจะเก็บไว้ทำเหี้ย
<laughs>
ไอ้กูบอกขอน้ำ
ไม่รู้ไม่ได้ดูลืมพี่มุกก็ลืมเหมือนกันพบอย่าอย่าลืมเลย
กูมีเงินกี่ดอลลาร์แล้ววะ
เอาวะล่ะเอามามามารวมกัน เอาไปเอาไป
สิบดอลลาร์
นี่นี่ตรงพื้นตรงพื้นโอเค
ไอ้แบงค์
หรือว่าต้องใช้ใบห้าสิบล้วนวะ
ไม่รู้ เหมือนกัน
อ่าพี่โมธนู
โอเค ฟาร์มซอมบี้ก่อน
เจอเอ็มหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง magazine อีกแล้ว
What?
อ๋อมีสี่สิบสี่บาทวะ
จะหิวน้ำหิวอาหารตายเอานะเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะ
อ๋อ อืม แบบนี้ควรอัพอาหารก่อนเลยไม่ควรอัพการเดินเร็วเลย
แต่กูเป็นแต่ skill กูเป็นโจรไง
อัพอาหารนี่อันไหนนะ
อันกลาง
skill โจรมันจะ
โจรโจรมันจะไอ้นี่
เอ เอฟพี
เอ ฟพี เอฟ พี
เอ เอฟพี
เอฟพี เอฟ พีวิ่งที่มันจะไม่หาย
ที่อัพ
เอ็ก พี ไม่หายด้วย
High Quality Food
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยดีว่ะ เออแลกแลกมาก็โอเค
ไอไออัพอันไหนนะที่มันทำให้อาหารลดลง
อันกลางกดอันกลางแล้วอันล่างสุด
ลดเลย อันกลางอันล่างสุดเหรอ
ใช่
ซีเมนต์ อ่ะพี่โมกางเกง
ไหน
เฮ้ยเจอเกาะว่ะ
สวย
พี่ออกไปแล้วใช่ไหมกางเกง
ยัง ยังไม่มีเลยมึงเห็นนะลอนจอนเนี่ยไอรอนจอนเนี่ยมึงเห็นไหม
ไอลอนจอน
ไอรอนจอน <laughs> ไอรอนจอน
ไอลอนจอน ไอลอนจอน
<laughs> ไอรอน
ไอลอนจอน
จอน
เนี่ยนั้นมันก็วนลูปกลับมาตรงเนี้ย
อืมใช่
ทุกคนหลบไปผมมีปืน
ไอ้มอสไงเอาของดีไปอะของหายหมดเลย
ไม่มีอาหารจริงนะเนี่ย
ไม่มีเพื่อนต้องหาเตียงเตียงนอน save เอา
เนี่ยจะหิวน้ำตายแล้วตอนเนี้ย
โอเคแล้ว อ่าเนี่ยมีแต่อาหารปะ
มีน้ำไหม
มีแต่อาหารนะเอาปะ
โอ้โห อาหารแบบ กระหล่องปองมากเลยอ่ะ
ก็ใช่ไง
กินจะตายไหมเนี่ย โอ้โหติดเชื้อเหนื่อยกว่าเดิมอีก
โอ้
ถ้าไม่หิวตายก็ติดเชื้อตายอ่ะ
เก็บให้หน่อยดิพี่โม
สวย
พูดแค่นี้แหละ เฮ้ยมีล้อ
ขอซอมบี้ขอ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 
เฮ้ยฮอส ฮอสพิทอล
ขอ โอเค
โอ้ย
thank you เฮ้ยนี่อะไรอะ
โอ้
supply beacon คืออะไรวะ
เฮ้ย เจอยาแล้ว
โอ้โหน่าจะเป็น supply เลข
กระดก
airdrop แน่ๆ
ต้องอะไรดอก
ไม่รู้ว่าใช่ปะ
เก็บด้วยอย่างยิ่ง
โอ้ยตกใจอีกเยตกใจ แม่งหัวโล้นปงเหม่ง
ปืนปืนแบบปืนค่อนข้างดีดเลยนะ
ไอไอมอส
ทุกคนหลบไปผมมีปืน
พระอิศวรไม่ทำตามสัจจะ
เราอยู่ไม่ได้แล้ว
พระอิศวรมีเมียสองคน
พระอิศวรจะให้พร ให้พรโดนพ
ทำอะไรก็ไอ้ยังผิดหมดอะ
เราจะตายกันหมด
โอ้ยซอมบี้หยุดหยุดซอมบี้
โอ้
เฮ้ยใจเย็นนะตัวไฟข้างหลังนะ อะไรนะผม
ทุกคนไปสวนขี้
ใช่จริงๆเราตายก็ได้นะถ้ามีเตียงนอนแถวเนี้ยแล้วมันก็ save อยู่แล้ว เอ็กซ์ พี อ่ะใช่ไหมผม
อ๋อนั้นเรา เรามี skill โจรอยู่แล้วเลยไอ้ skill วิ่งมันเลยไม่หาย
อืม
นี่ไม่มีอ่ะ
อย่างอื่นมันหาย
นี่ไม่มี skill โจร น่าเศร้าที่เป่งเลย
อืมไม่เป็นไรเพื่อน
skill โจรนี่มันได้จากอะไร
skill
มันมันรับจากมันสามารถตั้งค่าที่ appearance ได้นะ ในหน้าเมนูที่เราแต่งตัว
โอ้โหแซ่
ชอบชอบความซาดิส
เฮ้ยมีร้านปืน
เนี่ยพี่โมมี skill โจรเนี่ย
นะ
เฮ้ย ค้อน
มีเงินเปล่านี่นี่กล่องนี่มีนะกดกด F เอา
นี่มีมีเงิน
อุ้ย
ตอนนี้ไม่ต้องการเงินต้องการอาหาร
มีแต่อาหารไม่มีน้ำ เฮ้ยตู้
เราจะตายกันหมด
ตู้ เอ ที เอ็ม
เราจะตายกันหมด
ตู้ เอ ที เอ็ม
เฮ้ยมีเพชรด้วย โอ้ยพบขโมยเพชรทำอะไรได้วะเนี่ย
อาจจะไปขายก็ได้
เออว่ะ
ก่อนจะเอาไปขายตอนนี้เอายังไงให้เรารอดให้ได้ก่อนนะ
เอาเพชรไปกินก่อนน่าจะรอดแล้ว
ไม่รอดเลยเดี๋ยวเอาเพชรไปกินอ่ะ
เอดีกีเฮีย
เพชรดีกีหน้าไปไหนมาวะ
นอนอ่านหนังสือการ์ตูนไปโหลดเกมด้วยบลาบลาบลา
โอ้น้อยแล้วสุลต่านเลยเนี่ยแมปเนี้ยเรา
อุ้ยหูค้อนแรงว่ะนัดเดียวตายเลย
มันเป็นแมปสุลต่านนะน่าต้องมาดูว่ะ
อ่านแค่ไหนก็ไม่ไหวแล้ว
ค้อนแรงเว้ย
มันเลยพี่น้อง
ค้อนค้อนแรงเว้ย
น่ามาแล้วแมปสุลต่านรอคุณอยู่
โอ้โหปืนปืนแบบ
เฮ้ยอะไร
โคตรดีอ่ะ
อะไร
รถ
ชนนี้มันนี้มันได้ด้วย
โอ้โห เอาแล้วรอเลยประเด็น
ซิ่งซิ่งนี่หว่า
พบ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 จะเปิดไมค์เลยพบ ฝากฝากโมบอกดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้พูดเหมือนเดิม
ดังมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ปรับเบาดิ
ต้องต้องค่าให้เบาดิพี่
เออ มึงก็ปรับมันให้เบาดิใช่ไหมไม่ให้มันพูดเบาทำไมล่ะ มันเจอจังหวะแบบสำคัญเงี้ยให้กูแปลก็ไม่ทันนะ ไม่รู้ครับ
ใครรู้บ้างว่าว่าประตูน้ำอยู่ตรงไหน
ก็ที่เดิมอะ <laughs> ก็ตรงนั้นอะก็มีแค่ตรงนั้นอะ สัปปะลาอุบลาบลาฮา
นี่คืออะไรอะ
นี่
Common Crafting Supply
เออมันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันต้องลอง มันมีให้คราฟหมดหลายๆอันเลยอะ
อะไรไม่รู้แต่ที่รู้จะหิวน้ำตายแล้วครับ ขอน้ำด่วนๆ
ใช่แล้วครับ
ไม่งั้นเราจะตายกันหมด
อ๋อมีชิปด้วยโอ้โหมีชิป อันนี้ต้องใช้ชิปไม่ใช้เหล็กแต่ใช้ชิป
อุ้ยซื้อน้ำได้แล้ว
<laughs>
Apple juice
สวย
Apple juice ห้าสิบ K
เฮ้ยเอ้ย
Apple juice ราคาห้าสิบดอลลาร์
ไป
อะไรเงี้ย
โคตรแพง
ไปซื้อบ้างดิไหนวะอยู่ไหนวะ
ไหนตู้ตู้นู้นเหรอพี่
ตู้ไหนวะ
มาเลยไอ้น้อง
กูจะหิวน้ำตายแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เชี่ยขับเร็วเกิน
เอ้ยใจเย็นพี่หมูคนรถคันนั้นมันโคตรเร็ว
มีเงินไม่ถึงว่ะ ตายแล้ว
พี่ให้เงินให้เงิน
โอเคโอเคเอาเงินหน่อยเอาเงินหน่อย
มารับไอ้น่านนะสนุกเลย
พอยังวะ พอซื้อน้ำกินยัง
อุ้ยเร็วเกินไอ้เชี่ยเร็วเกิน
ยัง ยังยังไม่พอซื้อน้ำกินวะ ไปหาเงิน
ก็มันบอกแล้วมันเป็นรถแข่งที่หมูรถคันนี้มันเร็วหยุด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 กันหยุดกัน รถเดี๋ยวรถพัง
เก็บไว้นะโอเค
เราต้องเราต้องการน้ำมัน
แล้วมันจ่ายเงินยังไง
พี่ต้องมีพี่ต้องมีเงินถึงห้าสิบอ่ะ
โอเคไม่ถึง
ใช่
กูมีเพชรนี่กูยังจ่ายไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้
ไอ้แบงค์พ่อมีเพชรนะ
มีเพชรมันไม่พอหรอก
แต่พ่อรวยมากเลยนะไอ้แบงค์
เรื่องของพ่อไม่ใช่เรื่องของลูก
ในที่สุดก็ได้ปืน
ไม่มีปืนกันแล้วอ่ะโมยังไม่มีเลยเฮ้ย Let's get it them
เราต้องเราต้องไปเราต้องไปหาเมืองอื่นบ้างแล้วเนี่ย
อืมอันนี้เราไม่ได้อยู่กลางเมืองนะพูดก่อนเอ้ยอยู่กลางเมืองนี่หว่าถูกละ
ใจใจความไกลใจใจกลางความใจกลางความเจริญนี่มันไม่ค่อยมีอะไรเลย
กลางเมืองกลางเมืองครับขอโทษขอโทษ ฮัลโหลทราบแล้วเปลี่ยน มี
ได้ยินแล้ว
มีใครได้ยินวิทยุผมบ้างไหมครับ ไม่ไม่ในใน Discord ไม่ได้ยินไหมแต่ในเกมอะ
เกมไม่ได้
มันต้องมีหูฟังด้วยด้วย
เออจะได้ roleplay เหมือนครับ อยู่ไหมออกซิเจน
นี่ไงล่ะ อยากอยากมีที่ออกเหล็กอ่ะจะได้เอามาซ่อมค้อนเพราะว่าค้อนมันดีมาก
ต้องหาไม่ก็คราฟมั้งไม่รู้อะ
ค้อนมันดีมากเลยอะ
อืม
เจอหิวน้ำตายแล้ว ฉันอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
เย้ เย้ อากาศก็ไม่ต้องรับสบาย กำลังจะไม่มีน้ำกินขอน้ำหน่อย โอ้
ทำอย่างกับว่ามีอ่ะ ก็ไม่มีเหมือนกันตอนเนี้ย
ได้ที่ที่ยกรถเหรอพี่ แต่ยังไม่ได้นั่นเลย
เฮ้ยเมากัญชา
เฮ้ย
เมา
เฮ้ยโอ้โหเจอหืม กินก่อนเลย โอ้
โห
โอเคขอบคุณพระเจ้า ที่ยังต่อชีวิตให้ข้า
สปาเอ็กแฟมิลี่
เออใช่มาวันนี้
เย
ใช่เหรอมามามาวันนี้เหรอ
้
ใช่ใช่ใช่วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เย
โอ้ไปรอดูดีรออะไรอ่ะ
้ <laughs>
อุ้ยเจอเจออาหารแล้วว่ะเจออาหารแล้วว่ะแต่ยังไม่เจอน้ำเลยว่ะตอนนี้
ไหน no
no ไม่พอผมทำไม่ได้ ไปเมืองอื่นบ้างไหม
ก็ดิ
ตอนแรกกูก็ไม่เคยดูหรอกเว้ยพอดูตอนแรกพอดูตอนแรกแล้วติดใจเลยไปยาวที
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ยพี่ตอนที่สิบสาม
เออต้องรีบดูแล้ว
เดี๋ยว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 ค่อยดูเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ไม่ไม่ต้องดูเลยรีบรีบรีบต้องดูต้องดู
ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวหลังจากเล่นตรงนี้จบก็ค่อยไปดูก็ได้ไหม
ดูเลยเนี่ยเล่นไปดูไปเนี่ย
โอ้
โอ้ยไม่รักจริงนี่หว่าโอ้โห
ทำทำอะไรไม่โฟกัสเลย
อ้าวมันคนเรามันโฟกัสได้หลายอย่างครับ
อันนี้อะไรเนี่ย ไอเนี่ยเครื่องวิทยุเหรอ
ใช่ปะ ใส่หูปะ
ใช่
เออใส่ดิ ใส่ยัง
ไม่ไม่ไม่มันเป็นมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนวอลอะ
อ๋อโถนึกว่าเป็น
อ๋อทอกกี้วอกกี้
ฮัลโหลยศ เฮ้ย
เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บก่อน
อะไรเนี่ยเด็กน้อย เด็กน้อย
นี้บวก food ยี่สิบ บวก energy โอ้ยไม่มีบวกน้ำเลยอะ
ฉันเสียใจด้วย
ยี่สิบอ่าตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยอ่ายี่สิบ อ่าสามอ่าอันนี้เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสามสิบ
ก็คือชามันกินไม่ได้ด้วยแล้วเนี่ย เฮ้ยฮบดูดิ
โอ้ยทำไมเงินมันน้อยอย่างนี้เนี่ย
บิ๊กแมน
ผม เฮ้ยมีเกาะมีเกาะตำรวจตรงนี้
ฉันฆ่าตัวตาย พบมีน้ำไหมครับ
ไม่มี
จริงปะ
จริง
<laughs> โอเคโอเค เราจะกดแค้นเพราะว่าพี่หมูไม่ดูน้ำให้ผม